โอเคนะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็หลังจากที่แตกไปโอ้โหเป็นพันนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> เราก็หายไปอีกแล้วนะครับผมไม่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่กลัวว่าเอามาเล่นแล้วจะโดนดูดเอานะครับผมแต่ก็ลืมไปนะฮะมีท่านผู้ชม ที่รอชมสูตรของตัวเองอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็จัดมากันเลยเช้าวันนี้ 9:08 น.นะครับผมท่านผู้ชมนะ ก็สู่ท่านผู้ชมคนแรกเลยนะท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่าแอดโจ๊กครับเล่นสูตรนี้หน่อยทุน103 บาท5รอบ6 บาท5รอบแล้วก็ 10% ของทุนนะครับผมแตกหนักวนสูตรนะฮะเล่นเวลาเอ้า ให้เล่นเวลาบ่าย 3หรอท่านผู้ชมเอ้า บ่าย 3ผมเกรงว่าจะ ไม่ไหวมั้งผมไม่ค่อยได้เล่นมั้งเนาะ เพราะเวลานั้นผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับผมเนาะ ก็จัดไปเวลานี้เลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม ขอบคุณที่คอมเมนต์สูตรมาด้วยนะฮะ หายไป2วันดูดิ เล่นได้ไหม ก็มันแตกหนักอะเนาะ ก็อยากพักผ่อนบ้าง <laughs> กลัวเล่นแล้วมันจะโดนดูดอีกนะครับผมเนาะอ่ะสูตรคนดู นิดหน่อยปล่อยผ่านนะครับผมโดนดูดนิดหน่อยปล่อยผ่านแล้วกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดโจ๊กหมูด้วยนะครับผมกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย เอ้ย4ครั้งหรือเปล่า ถ้าเลยก็ขออภัยด้วย <laughs> ลืมอีกแล้ว ความจำเสื่อมมั้งช่วงนี้ ไปสุดท้าย ปึ๊บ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  ใครอยากให้เล่นแบบไหนนะผมคอมเมนต์บอกกันเลย อู้มา2วันแล้วไป6 5รอบ สูตรนี้ท่านผู้ชมขอมาเล่นบ่าย 3 โมงเนาะแต่ผมว่าน่าจะไม่ได้เล่นนะครับผมบ่าย 3ของผมวันนี้เนาะโอเคสวยมา20เอ้ยสวยมา เอาว่ะขวาลงมาไหมแถว1โอ้โห มาแถว3บ่เป็นอย่างหรอกค่ะ อุ้ยกี่รอบแล้ววะเนี่ยลืมอีกแล้ว <laughs> เนี่ยไม่ได้นับนิ้วนะครับผมต้องนับนิ้วว่ะโอเคเอา5รอบเลยแล้วกัน 10% ของทุนนะครับผมก็ต้องไปเบ็ด 10.5 นะฮะท่านผู้ชมเนาะขอกดเองธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับผม แตกหนักวนสูตรนะครับผม แตกหนักในที่นี้ของผมนะครับผมก็น่าจะหมายถึง big win นะครับผมก็หนักแล้วเนาะถ้าเป็น big win ก็หนักแล้ว โอ้โห ธรรมดาไม่เข้า โอ้โห นี่แหละเล่นสูตรคนดูเป็นแบบนี้แหละเนาะ จะเล่นยังไงให้บวกว่าเอ้ยมันดูดเกินไปแล้วโอ้โห โอ้โหดูดทีเกือบหมด ดูดิจาก100กว่าแม่งดูดเหลือ10เดียว โอ้ เกินน่าจะเป็นเวลาอื่นมากกว่าเนาะ ใช่ไหม โอ้โหดูดิ เนี่ยมันไม่ค่อยจะออกเลยนะท่านผู้ชม โอเคได้อีกทีหนึ่ง โอ้โหงึดเลย กำหมัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม <laughs> อุ้ยแต่อีกสูตรนี่น่าสนใจนะครับผมมี bet 15ด้วยนะครับผมโอเคไปอีกสูตรหนึ่งละกันนะฮะ โอเคกลับมาในรอบที่2นะครับผมสูตรคนดูอีกคนหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามาว่าทุน100 bet 90 ครั้งนะครับผมแล้วก็ bet 15 ยาวๆเลยครับพี่นี่แหละชอบ bet 15นี่แหละยาวๆนะครับผม <laughs> สวยเลยนะผม ก็90 ครั้งขอเป็น turbo auto แล้วกันเมื่อกี้ลืมนะลืมบ่อยมากนะครับผม สูตรเมื่อกี้นะครับผมท่านผู้ชมก็บอกว่าเล่นประมาณบ่าย3 โมงนะผมแต่ผมจัดไปตอนนี้แล้วนะครับผม9 โมง แล้วก็ไม่เข้าจริงด้วยนะครับผมมันไม่เข้าว่ะ นะ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจัดเลยบ่าย3 โมงเนาะ เดี๋ยวดูก่อนดูอีกทีก่อนนะฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้เจ้าหมูด้วยนะครับผม ส่วนมาก ช่วงนี้นะครับผมจะเล่นเป็นแบบ bet หนักเนาะ ที่เห็นมันผ่านมา bet หนักนี่ผมได้บ่อยมากนะครับผมเนาะ แล้วก็กาจะโดนดูดอยู่แล้วนะครับผมเหมือนจะโดนดูดนะแต่ก็บวกเพิ่มมา สบายๆนะครับผมเนาะโอเค bet 15ยาวๆเลยครับพี่ก็จัดไปดีครับน้อง สูตรคนดูนี่ผมบอกเลยนะ เป็นอะไรที่แบบ เหมือนมันยากกว่าผมเล่นเองอีกนะผมเนาะ ไม่ได้แบบ จะแบบขายฝันนะครับผมเนาะคอมเมนต์สูตรแตกแจกทุนก็ได้หลายๆคนแล้วเนาะ ได้หลายๆคนมากนะผมแต่ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้โอ้โห big win มา สวยมา ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะผมสูตรคนดูเกือบจะได้แม่งโดนดูดอีก แบบนี้ได้เล่นนะครับผมมา big win มาแบบนี้ สูตรเมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเนาะเสียดายมาก ไว้เดี๋ยวต้องลืม ต้องจัดอีกรอบหนึ่งโอ้โห โดนดูดเหมือนกัน ไป15นะเฮ้ย เอาไปสวยมา20 7K ปึ๊บ โอ้โห มันยากพอๆกันเลยว่ะ <laughs> มันยากพอๆกันเลยนะท่านผู้ชมโอ้ยโอ้โห คอมโบ3แล้ว ผมชอบนะ bet ลูกรักของผมอีก bet หนึ่งนะ bet 15แต่ดูดิจะได้ไหม ดูดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โหถูกคนดู ไป ไป โอ้โหสูตรคนดู เสียหายหลายแสนนะครับผมท่านผู้ชม มาขออีกหนักๆอีกสูตรหนึ่งนะครับผมขอหนักๆอีกสูตรหนึ่งแล้วกันนะเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> เริ่มอุ่นๆแล้วมาครับผมมาสูตรที่3นะครับผม2สูตรแรกโอ้โหเหมือนจะดีนะสูตรที่2นะผมเมื่อกี้แต่แม่งก็โดนดูดกลับอยู่ดีนะครับผมท่านผู้ชมโอเคมากับคนก่อนหรือเปล่าคนเก่าหรือเปล่าเนี่ย เคยทำแล้วเนาะแล้วก็ เฮ้ยจะพูดว่าไงดีวะเฮ้ยจะพูดอะไรลืมนะครับผมมากับสูตรที่3นะครับผมท่านผู้ชมทุน300นะครับผม bet 1.5 6 ครั้ง bet 7.5 3 ครั้ง bet 30 ยาวๆรอชมจัดไปนะครับผมรอชมได้เลยน้องๆ เดี๋ยวพี่จัดให้ตอนนี้แหละนะครับผม ก็ bet น้อยขอเป็นเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะผมเริ่มร้อนแล้วเมื่อกี้โอ้โห เดือดปุดๆนะครับผมโอ้โหมา3 bet ไม่ได้4 bet ไม่มา5 bet ไม่ออก6 bet เป็นไงล่ะน้องโอ้โห6 bet มา bet เดียว 1.5 ก็เอาเรื่องกันนะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ผม ได้นะท่านผู้ชมมันได้ big win ด้วยเมื่อกี้ประเด็นคือได้ big win ด้วย แล้วก็โดนดูดกลับอย่างโหด โอ้โหเหมือนแบบ คืออะไรอ่ะ โอเคได้มา free spin 7.5 นะผมเป็นลูกรักของเรา คืออะไรอ่ะเมื่อกี้นะครับผมรู้ไม่ทันเลยโดนดูดหมดเลยนะครับผม มันเอาม้วนเดียวจบเลยอ่ะ โรม่า สูตรคนดูนะครับผม โอ้ ตายกับสูตรคนดูอีกแล้ว <laughs> ไป 7.5 ครั้งที่2เฮ้ยเป็น 7.5 มี free spin ว่ะเฮ้ย เกมนี้ไม่ธรรมดาแล้วเนาะ แล้วที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นคือ ผมจะต้องไป bet 30นะครับผมอันนี้แหละผมว่า ยังไงก็มาน่าจะมานะครับผมเพราะ2วันก่อนที่ผมเล่นนะครับผม bet หนักๆมาดีมากนะครับผมบอกเลย ไป30เทอร์โบกดมือนะครับผม ไป ผมว่ายังไงก็ต้องมาฮะ อุ้ยเกือบได้5ตัว โอ้โห ยังไงแม่งก็ต้องมาเว้ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมโอ้โหเริ่มเดือดปุดๆอ่ะแล้วก็ดูดกูอีกอ่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โหขนาดนี้ยังดูดอยู่เลยเฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย9 โมงนะเฮ้ย เฮ้ยมันดูดอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ผมว่าผมน่าจะเสียอีกแล้วว่ะโอ้โห มั่นใจสุดขีดก็อย่าไปมั่นใจอะไรเกินไปนะครับผมแต่ผมมั่นใจนะ แต่แม่งมันไม่แน่ไม่นอนเลยว่ะเกมนี้ เฮ้ยขนาดเล่น3ต่อนะเนี่ยรอบที่3นะเฮ้ย โอ้โหโดนดูด โอ้โห อุ้ยวันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วท่านผู้ชม โอ้โหโดนดูดไป3เบ็ด3สูตรนะครับผม สูตรที่4มา ร้อนละอุร้อนเป็นไฟมาครับผมสูตรที่4นะฮะคอมเมนต์เข้ามาว่าแอดครับทำทุน150 bet 7 6 ครั้งนะฮะ bet 9 5 ครั้ง15ยาวๆจัดไปให้ไวนะครับผม bet 7 6 ครั้งนะครับผมนับนิ้วด้วยนะฮะเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด เฮ้ยวันนี้เวลานี้มันเป็นอะไรกันวะเนี่ย โบนัสก็ไม่มานะครับ free spin มาครั้งเดียวนะครับผมแถมดูดม้วนเดียวจบ ดูดม้วนเดียวจบ นะครับผม คลิปนี้น่าจะลงนะครับผมเนาะ เราก็ทำทุกสูตรแหละแต่วันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยใครที่ผมเล่นแล้วไม่ได้นะผมสามารถคอมเมนต์บอกคอมเมนต์ มาอีกได้นะครับผมสูตรใหม่ๆด้วยอย่าสูตรมั่วนะท่านผู้ชม ไม่งั้นไม่ออกแบบนี้นะฮะ ไม่งั้นไม่ออกนะครับผม โอ้โห6 ครั้งโอ้โหมานิดเดียวว่ะท่านผู้ชม ไป9 5 ครั้งไป เฮ้ยมันไม่มาจริงดิหรือผมต้องไปออโต้วะเนี่ย โอ้โห โดนดูดยับเลยนะครับผมท่านผู้ชม3สูตรเอ้ยไม่เคยเห็นนะ <laughs> ไม่เคยแบบช่วงนี้ไม่เคยแบบนี้เลยนะฮะ ประมาณ10กว่านาทีนะครับผมเล่นไป4สูตรแล้วอะดูว่ามันเกลือขนาดไหนเนาะ3สูตรแรกแม่งโดนดูดม้วนเดียวเลย คิดว่าจะมาดีไงโดนดูดม้วนเดียวก็โหร้อนแล้วครับผมเดือด <laughs> เฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรกันครับเนี่ยครบ5ไป15ยาวๆผมขอลองออโต้หน่อยดิ เฮ้ย เดือดปุดปุด เฮ้ยเวลานี้แม่งเกินไปครับผม เวลานี้แม่งเกินไป ใครที่อยากเล่นก็ระมัดระวังด้วยนะครับผมเนาะอาจจะมีเสียบ้างได้บ้างนะครับผมแต่ ก็ควรมีสติในการเล่นนะครับผมเหมือนผมนี่แหละนะฮะสติหลุดนะครับผมมีสติแล้วแหละแต่มันหลุด <laughs> โอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้ เป็นใครใครก็ร้อนไหมท่านผู้ชมเมื่อกี้โอ้โห มันน่าจะออกให้กันแบบ ออกดูดออกดูดอันนี้มันดูดไปหมดเลยนะครับผมโดน ดูดม้วนเดียวนะครับผม <laughs> เดือดปุดๆเลยนะครับผม นี่ไงมา ดูสูตรอันนี้ไม่ได้ผมพอเลยนะผมพอเลยนะฮะ ผมพอเลยนะครับผม ไม่เล่นนะครับผมเนาะไม่เล่นนะไม่เล่นคือไม่เล่นนะครับผม พักก่อนนะครับผมแล้วค่อยจัดทีหลังเนาะ ค่อยจัดทีหลัง ไม่รู้จะจัดได้ไหมเนาะ อย่างเถื่อนเลยเมื่อกี้โห โดนดูด โอ้โหยอมรับสภาพเลยนะผม <laughs> โอ้มันดูดเกินไปนะฮะเป็น5 6 7 เบ็ดนะครับผมโอ้โหมันดูดเกินไป คือมันเกินไปประเด็น เวลานี้ผมน่าจะเปลี่ยนเวลาเล่นอีกไหม โอ้หายไป2วันเวลานี้เป็นเวลาที่แบบเกลือแล้วเหรอ2วันก่อนผมเล่นยังได้อยู่เลยนะครับผมเนาะ นี่ไงเรียบร้อยนะครับผมดูดอีกแล้วนะครับผม4สูตรของท่านผู้ชมทั้งนั้นนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ไอ้โจหมูทำคลิปต่อไปด้วยมันไม่ได้จริงๆอ่ะหรือว่าเป็นสูตรมั่วให้ผมวะเนี่ย ท่านผู้ชมมาสูตรมั่วหรือเปล่ามาให้ผมเนี่ยหรือว่าเป็นที่เวลาน่าจะเป็นที่เวลาเนาะ ก็ไม่ได้ทั้ง4สูตรเลยนะครับผมก็เจอกันใหม่ในรอบหน้านะท่านผู้ชมนะผมน่าจะแก้เกมว่ะน่าจะแก้มืออีกครั้งหนึ่งว่ะน่าจะไปซะให้หนักเลยนะครับผมเนาะไปเบ็ด150แม่งดีไหม <laughs> เจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บจุ๊บ